อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของยาเสพติดคราวนี้จับคนที่ค้ายาเสพติดได้
อืม
ในวัด
จับได้ในวัดเลยนะคะเอเย่นที่จำหน่ายขายก็เป็นพระ
และเป็นพระ อืม
คนที่มาซื้อก็เป็นพระด้วยอ่ะ
ใช่อยู่เกิดขึ้นที่พัทยาที่ชลบุรีนะครับคือตำรวจเนี่ยเขาไปล่อซื้อนะครับเครือข่ายค้ายาเสพติดนะครับหลังจากแจ้งทราบมาว่าลูกบ้านคนหนึ่งชื่อนายบาสนะครับของกำนันตำบลสัตหีบเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาบ้าก็เลยไปตามจับจับได้เนี่ยจับได้สามเม็ดนะยาบ้านี่คือภาพตอนที่เขาเข้าไปจับกลุ่มนะในบาสนะจับได้เนี่ยยาบ้าเนี่ยสามเม็ดแต่มีการขยายผลต่อเนื่องกันไปนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่จับในบาสได้แล้วก็ถามในบาสว่าไปเอายาบ้ามาจากไหนนะคะในบาสก็เลยสารภาพออกมาหมดเลยบอกว่าไปซื้อยาบ้ามาจากพระปาโมทหรือว่าไปนะคะพระเนี่ยชื่อเล่นชื่อว่าไปก็เลยตำรวจก็เลยซ้อนแผนเลยอ้าวอย่างนั้นบาสพาไปเลยไปล่อซื้อยาบ้ามานะคะจากพระรูปนี้นั่นแหละแล้วก็สามารถจับกุมได้จริงๆพร้อมกับของกลางนี่เลย
อ่า อ่า ไปดูบรรยากาศตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปในที่เกิดเหตุกันดีกว่าเชิญครับ
สองรอบ นั่นดิ เมื่อกี้หนึ่งรอบตอนเย็นหนึ่งรอบ ยังไม่รู้ตัวอีก ยังไม่รู้ตัวอีก ตอนที่สายผมจะไปทำงานเนี่ยซื้อแล้วรอบรอบหนึ่งเมื่อกี้มันซื้ออีกรอบหนึ่งรอบรอบนี่ ฉายาของพี่สมัยก่อนยังไง บอกให้ผมฟังหน่อยดิ นี่คือไปแม็กเคน ครับ
อาโม่ที่ว่านี้อดีตก็เคยถูกจับในคดีค้ายาเสพติด
อ้าว
ถูกจำคุกมานานเกือบสามปีมาแล้วเขามีฉายาว่าไปแม็กแคนนะครับ
ค่ะ
พ้นโทษมาเนี่ยมาบวชอยู่ที่วัดนี้สามพรรษาแต่พฤติกรรมยังไม่แตกต่างยังเหมือนเดิมทั้งค้าแล้วก็ทั้งเสพยาเสพติดด้วยครับ
ค่ะ เขาบอกว่าโอ้โหคือไม่ใช่ว่าธรรมดานะกลับมานี่คือหันมาเสพด้วยหันมาค้าด้วยนะคะแล้วก็มีนายเขาบอกว่าชื่อว่าธนาวินรู้จักกันในเรือนจำนะมาเป็นเครือข่ายเบื้องต้นก็สารภาพอย่างที่บอกทั้งเสพทั้งค้ามาตลอดเวลาที่อยู่วัดเลยจนกระทั่งมาถูกจับนี่แหละนะคะแล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าที่เขามาค้าขายแบบนี้เพราะสืบทราบมาว่าในวัดเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าชายหญิงกว่าสิบรายมีการ
โอ้โห
ซื้อขายกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็วนเวียนเข้าออกกันในวัดตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เลยเป็นลูกค้ารายหลักเลยนะคะ
อืม
สำหรับแก๊งนี้เนี่ยตำรวจจับวันนี้จับได้สี่รายด้วยกันนะคะก็คือพระปราโมทนี่แหละไปนี่แหละนะคะที่เป็นคนขายนะคะแล้วก็นายธนาวินซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนายปฏิภาณหรือบาสที่ตำรวจเนี่ยไปล่อซื้อตอนแรกแล้วก็ขยายผลนะคะ
ถูกจับคนแรก อืม
แล้วมีพระสุนทรด้วยมีพระอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระลูกวัดเนี่ยแหละค่ะที่เขาเสพแล้วเขาก็ซื้อกันในวัดนะ
อืม คือตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยไปเจอพระสุนทรก่อนเลย
ค่ะ อืม
โอ้อันนี้คือในวัดเลยนะครับ
ค่ะ